สามสองหนึ่ง action ครับ
สวัสดีครับนี่คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับไปเก็บข้อมูลมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับอยากจะเล่าให้ฟังในคลิปนี้เลยหลังจากที่คุณฮั่นมิตติ ติยะไพรัชนะครับถือว่าเป็นตัวแทนของสโมสรไทยลีกหลายๆทีมแล้วกันนะครับคุณฮั่นเป็นที่ปรึกษาประธานสโมสรของเชียงรายและก็เป็นผู้ช่วยโค้ชด้วยนะครับซึ่งก็ออกมามีการโพสต์เกี่ยวกับประเด็นเรื่องของการค้างจ่ายเงินค่าลิขสิทธิ์ไทยลีกนะครับซึ่งแน่นอนแหละมันก็มีหลายประเด็นที่ผมเนี่ยได้พูดไปแล้วใน short clip นะครับเดี๋ยวขึ้นหน้าปกให้ดู short clip เนี่ยนะครับที่จัดรายการโค้ชโย่งในไลฟ์นะครับก็ตัดช่วงสำคัญเกี่ยวกับประเด็นนี้มาให้พวกเราได้เข้าใจว่าบริบทของเรื่องมันเป็นยังไงนะครับลองไปดูในคลิปนั้นก่อนก็ได้แล้วกลับมาคุยกันนะครับในคลิปนี้ครับผมเอาแนวทางนะครับที่อังกฤษเคยเจอปัญหาคล้ายๆแบบนี้แหละครับค่าลิขสิทธิ์ที่ควรจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่เกิดปัญหานู่นนี่นั่นไม่สามารถจะเดินต่อไปได้ไม่สามารถทำให้สโมสรได้เงินเข้าสโมสรได้เยอะก็เลยมีการพูดคุยกันระหว่างสโมสรนะครับแล้วก็รวมตัวกันเพื่อหาเงินค่าลิขสิทธิ์เองครับอังกฤษผ่านจุดนั้นมาแล้วนะครับและหลังจากนั้นอังกฤษกลายเป็นลีกที่มีค่าลิขสิทธิ์ที่สูงที่สุดในโลกแต่แน่นอนความนิยมมันไม่ได้เกิดจากทีมอย่างเดียวนะครับมันเกิดจากรูปแบบธุรกิจแล้วก็เรื่องของสไตล์ฟุตบอลที่มันอาจจะตอบโจทย์คนทั่วโลกแล้วก็ซูเปอร์สตาร์ที่หลั่งไหลไปในช่วงหลังด้วยนะครับเม็ดเงินต่างๆมันก็เลยหลั่งไหลเข้าไปสู่ที่อังกฤษลีกของเราไม่ต้องเอาอะไรมากครับเอาให้ดีกว่าที่เป็นอยู่หรือว่าได้เท่าเดิมก่อนอย่างน้อยทุกทีมไทยลีกหนึ่ง ยี่สิบล้านลีกรองก็ได้ตามที่บอกและค่อยๆจ่ายตัวเลขเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆจะพัฒนาไปสู่ยี่สิบห้าล้าน สามสิบล้านต่อปีได้ไหมนั่นเป็นคำถามของสมาคมกีฬาฟุตบอลและก็ผู้ดูแลสิทธิประโยชน์ที่ต้องมีหน้าที่ไปหาเงินในจุดนั้นมาแต่วันนี้ปัญหามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเราลองเอาเรื่องที่อังกฤษ มาวางแล้วคุยกันดูนะครับว่าที่อังกฤษแก้ไขปัญหาจุดนี้ยังไงอย่าคิดว่าเป็นการทะเลาะกันและเป็นการกระด้างกระเดื่องระหว่างสโมสรกับสมาคม แต่มันคือเรื่องจริงที่ต้องเดินต่อถ้าเกิดว่าบริษัทไทยลีกหรือสมาคมไม่สามารถทำให้สโมสรนั้นได้รับค่าตอบแทนที่ดีกว่านี้จากการที่เขาลงทุนสร้างทีมเพื่อทำให้ลีกมันแข็งแกร่งถ้าพร้อมแล้วนะครับ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Think Curve คิดไซด์โค้ง Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเราแล้วก็ Website นะครับ thinkcurve dot co อีกหนึ่งช่องทางครับ TikTok นะครับก็ Think Curve คิดไซด์โค้งติดตามได้เลยทุกช่องทางนะครับส่วนสินค้าโกหมึกก็เหมือนเดิมนะครับสแกน คิว อาร์ Code มาได้เลยนะครับซื้อขั้นต่ำสองร้อยบาทลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีของแถมแจกมากมายอยู่ในช่องทางนี้ทักไปหาแอดมินได้เลยส่วนใครไม่เคยลองชิมนะครับบอกเลยเวลาดูกีฬาเชียร์กีฬาดูหนังทุกกิจกรรมกินโกหมึกปลาหมึกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อร่อยขึ้นแน่นอนนะครับทุกกิจกรรมจะสนุกขึ้นผมกล้าการันตีนะครับมีหลากหลายรสชาติซื้อช่องทางนี้ได้เลยครับสแกน คิว อาร์ Code หรือคนอยากกินฟรีลองชิมดูก็ทักเข้าไปบอกว่ามาจากคิดไซโคนะครับมีโอกาสได้ gift set แบบนี้ สัปดาห์ละ สอง เซตนะครับ ไปตามเรื่องราวนี้ครับ อังกฤษทำยังไงจนทำให้พวกเขาเนี่ยได้รับค่าลิขสิทธิ์ที่สูงที่สุดในโลกจากการถ่ายทอดสด ผมเท้าความเรื่องนี้ก่อนนะครับ อดีตเนี่ยฟุตบอลลีกของไทยเราเนี่ยมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับ ย้อนไปในยุคของคุณวรวีมะกุดีในยุคของสยามกีฬาธรรมนะครับ ตอนนั้นเนี่ยคุณวรวีเป็นนายกนะครับ ก็มีการรวมไทยลีกกับโปรลีกเข้าด้วยกันในปี สองพันเจ็ด ก็มีปัญหาเหมือนกันในช่วงนั้นนะครับ ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมรับซึ่งกันและกัน เพราะว่ามันมีการปรับระบบเลื่อนชั้นตกชั้น ก่อนที่ สอง ปีต่อมาจะมีการตั้งบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกจำกัดตามนโยบายข้อกำหนดของทาง เอ เอฟ ซี หรือว่าสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย ก็อยากให้ทุกทีมเนี่ยยกระดับให้เป็นทีมอาชีพมากยิ่งขึ้นนะครับ และก็มีการจดทะเบียนบริษัทอย่างไทยพรีเมียร์ลีกจำกัดขึ้นมาเพื่อดูแลสิทธิประโยชน์ของสโมสร โดยเฉพาะการแบ่งสรรปันส่วนค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดและเงินจากสปอนเซอร์นะครับ ตอนนั้นเนี่ยคนที่มาดูแลก็คือบริษัทสยามสปอร์ตซินดิเคตจำกัดมหาชนที่เหมือนคล้ายๆแพนบียุคปัจจุบันเนี่ยนะครับ ต่อมามาถึงยุคของบิ๊กออส พลตำรวจเอกดอกเตอร์สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเป็นนายกก็มีการปรับโครงสร้างใหม่ โดยการตั้งบริษัทไทยลีกจำกัดมาดูแลสิทธิประโยชน์แทนที่ของบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกจำกัด แล้วก็โอนหุ้นจำนวน เก้าสิบเก้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับให้กับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยตามคำแนะนำของฟีฟ่าคราวนี้นะครับมันแตกต่างยังไงผมว่าไม่ต่างหรอกครับ เพราะสุดท้ายเนี่ยมันคือการจดทะเบียนบริษัทใหม่เพื่อโละทีมชุดเก่าทิ้งนะครับพูดง่ายๆเพราะมันเปลี่ยนขั้วแล้วไงพอเปลี่ยนขั้วมาเป็นชุดนี้เนี่ยนะครับก็มีการไปยกเลิกสัญญากับทางสยามสปอร์ตซึ่งก็มีคดีความฟ้องร้องกันถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็ไปเอาบริษัทแพนบีเข้ามามาดูแลจนถึงณปัจจุบันฟังดูเผินๆเนี่ยมันก็เหมือนเป็นโครงสร้างที่ดีทุกคนสามารถตรวจสอบที่มาที่ไปของเงินได้นะครับก็ไม่ต้องคอยระแวงว่าจะถูกตุกติกเรื่องของสิทธิประโยชน์เพราะรู้อยู่แล้วว่าจะได้เงินจากสมาคมเท่าไหร่หากได้ไม่ครบตามที่ตกลงสโมสรก็มีสิทธิ์ในการท้วงติงแต่พอมองลึกลงไปมาถึงณปัจจุบันมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับก็เอาเป็นว่าจ่ายไม่ตรงไม่ว่ากันจ่ายไม่ครบก็เคยผ่านกันมาแล้วนะครับช่วงนี้มันเป็นช่วงที่อาจจะตุปัตตุเป๋หน่อยหลังจากที่มีสถานการณ์โควิดมันแย่ตั้งแต่ตรงนั้นมาแต่มูลค่าของฟุตบอลไทยเนี่ยนะครับมันตกลงตกลงมาตลอดในช่วง สองสาม ฤดูกาลที่เราเห็นกันอยู่นะครับติดตามกันมามันก็เลยมีคำถามกันว่าโครงสร้างที่ใช้อยู่เนี่ยมันดีจริงหรือเปล่าเพราะสิ่งที่สมาคมตัดสินใจเลือกมาปรับเปลี่ยนเนี่ยมันน่าจะไม่ตอบโจทย์กับความต้องการของสโมสรแล้วนะครับเนื่องจากว่าสมาคมก็ต้องพยายามหาเงินเข้ามาในลีกให้มากที่สุดเพื่อทำให้สโมสรมีมูลค่าแล้วก็แจกจ่ายเงินค่าลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดสโมสรก็มีหน้าที่ในการสร้างทีมดึงซูเปอร์สตาร์เข้ามานะครับทำให้มีฐานความนิยมของแฟนบอลเพิ่มมากยิ่งขึ้นเมื่อลีกมันดูดีมูลค่ามันสูงการตลาดมีความต้องการก็ทำให้สมาคมบริษัทไทยลีกแพนบีเอาไปขายลิขสิทธิ์ต่อได้แต่ณวันนี้มันไม่ใช่ภาพแบบนั้นหรือเปล่านะครับถ้าเราพูดกันตามตรงเนี่ยนะครับเอาเป็นว่าสิ่งที่ควรจะได้ เอาเป็นว่าเอาเท่าเดิมก่อนเนี่ยก็ยังไม่สามารถได้เท่าเดิมในฤดูกาลนี้นะครับฤดูกาลก่อนตอนแรกเนี่ยจะบอกว่าจะจ่ายแค่สิบล้านด้วยซ้ำไปแต่ต้องชื่นชมนะครับว่าพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเนี่ยลั่นวาจาไปแล้วว่าต้องจ่ายครบ ก็เอาเป็นว่าสุดท้ายจ่ายกันเต็มยี่สิบล้านแต่ว่าฤดูกาลนี้มีการประกาศก่อนที่การแข่งขันจะเริ่มว่าจะลดค่าลิขสิทธิ์ลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนแล้วครับหลายทีมไม่มีใครพอใจหรอกทุกคนก็คิดว่าการได้ยี่สิบล้านเนี่ยมันคือมาตรฐานที่ควรจะตั้งไว้มันไม่ควรแย่กว่านี้ควรจะเพิ่มขึ้นไปด้วยซ้ำไปเพราะบอลไทยทุกวันนี้เนี่ยหลายสโมสรพยายามสร้างทีมของตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นแต่ทำไมต้องมาแบกรับกับภาระที่ตัวเองนั้นไม่ได้ก่อขึ้นมาซึ่งแน่นอนแหละครับมุมนี้เขาก็คิดได้จากยี่สิบล้านเหลือสิบสี่ล้านลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่ไทยลีกเนี่ยขอมาสมาคมขอมาก็เป็นว่าทุกคนก็ก้มหน้ายอมรับหลังจากนั้นนะครับการตกลงจ่ายคือสี่งวดงวดละสามล้านห้าแสนบาทจากเดิมเนี่ยแต่ก่อนยี่สิบล้านมันก็คือสี่งวดงวดละห้าล้านพอเหลือสิบสี่ล้านเนี่ยนะครับมันก็เป็นงวดละสามล้านห้าแสนอ่าอันนี้เล่าให้เข้าใจง่ายๆงวดแรกนะครับต้องจ่ายสิ้นเดือนสิงหาคมสองพันยี่สิบสองงวดสองต้องจ่ายสิ้นเดือนธันวาคมสองพันยี่สิบสองงวดสามต้องจ่ายสิ้นเดือนพฤษภาคมสองพันยี่สิบสามและก็งวดสุดท้ายต้องจ่ายก่อนเริ่มฤดูกาลสองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่คือเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้แต่ปรากฏว่า สมาคมเนี่ยนะครับมาจ่ายเนี่ยก็ปาเข้าไปวันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมาครับซึ่งสองงวดก่อน ในเดือนสิงหาคมกับธันวาคมปีที่แล้วก็ยังไม่ได้นะครับมันล่าช้ามาถึงสี่เดือนและที่ต้องจ่ายงวดละสามล้านห้าเอาเป็นว่าไอ้ล่าสุดที่จ่ายมกราคมเนี่ยนะครับจ่ายมาแค่ล้านห้าเงินหายไปสองล้านบาทครับก็สร้างความผิดหวังให้กับสโมสรในไทยลีกทั่วหน้าแน่นอนพอเป็นแบบนี้ครับสโมสรบางทีมก็มีการเคลื่อนไหวกันอย่างเป็นทางการเช่นนครราชสีมาครับส่งหนังสือถึงสมาคมเพื่อสอบถามเรื่องของกำหนดระยะเวลาแต่คำตอบที่ได้กลับมาก็ไร้ความชัดเจนโดยบิ๊กออสนะครับ พลตำรวจเอกสมยศในฐานะนายกสมาคมก็บอกเพียงว่าไม่สามารถกำหนดช่วงเวลาจ่ายเงินได้เนื่องจากปัญหาขาดสภาพคล่องทางการเงินที่สะสมมาตั้งแต่โควิด สิบเก้า อ้าวโควิดเป็นปัญหาอีกแล้วนะครับก็ยังคงใช้โควิดเป็นข้ออ้างอยู่เหมือนเดิมกลายเป็นว่าสมาคมแบบนี้ก็ถูกมองว่าลอยตัวสิครับแต่สโมสรเนี่ยต้องแบกรับปัญหาตรงนี้แทนทั้งที่พวกเขาเนี่ยนะครับก็เอาเงินค่าลิขสิทธิ์เนี่ยวางไว้เป็นงบประมาณประจำปีของทีมเหมือนกันมันอยู่ในงบการใช้จ่ายทั้งหมดนะครับที่พวกเขาเนี่ยจัดสรรปันส่วนไปแล้วก็เป็นการหมุนเงินอ่ะเอาง่ายๆแล้วกันอ่ะตรงนี้เอามาโปะถ้าเกิดว่าได้เงินค่าลิขสิทธิ์เข้ามาสภาพคล่องมันก็ดีขึ้นแต่พอจ่ายไม่ตรงหลายครั้งเข้าก็เดือดร้อนครับทีมใหญ่นะอยู่ได้แต่บรรดาทีมน้องใหม่ทีมกลางตารางผมว่าแย่เหมือนกันนะครับมันก็จะเป็นข้อเสียของการที่สมาคมเนี่ยครองอำนาจในการตัดสินใจเรื่องของสิทธิประโยชน์แบบเบ็ดเสร็จในฐานะผู้ถือหุ้นใหญ่ของบริษัทไทยลีกซึ่งก่อนหน้านี้มันเคยมีการพูดคุยว่า จะให้สโมสรทุกทีมเนี่ยเข้ามาบริหารจัดการบริษัทไทยลีกมีสิทธิ์มีเสียงเท่าๆกันนะครับเพื่อทำให้ลีกเนี่ยมันเดินหน้าต่อไปเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยคนสร้างลีกก็คือสโมสรทุกทีมนี่แหละครับสิ่งต่างๆที่ปรากฏออกมาเรื่อยๆล่าสุดครับในรายของคุณมิตติ ติยะไพรัชประธานสโมสรเชียงรายประสบปัญหาเรื่องนี้เหมือนกันครับหลายคนไม่กล้าพูดแต่คุณฮั่นนี่สายบวกสายชนอยู่แล้วเจ้าตัวก็ยอมรับนะครับเรื่องของรายได้ที่มาในส่วนของเงินสนับสนุนจากสมาคมมันมาไม่ตรงเวลามามาหายหายก็คาดเดาอะไรไม่ได้เชียงรายต้องแบกภาระการทำทีมแบบหวังน้ำบ่อหน้าครับหรือว่าพูดกันตรงๆก็คือพวกเขาไม่สามารถวางแผนในระยะยาวได้เลยในการทำทีมเพราะไม่มีทางรู้เลยว่าเงินสนับสนุนที่เป็นรายได้หลักของสโมสรจะมาเมื่อไหร่การพูดออกมาแบบนี้นะครับไม่ต้องอ้อมค้อมครับกระแทกสมาคมเต็มๆผ่านสื่อครับก็มีเสียงค่อนขอดจากแฟนบอลบางส่วนเหมือนกันบอกว่าสโมสรไม่มีแผนสำรองบ้างเหรอครับหรือว่ามีรายได้บ้างหรือเปล่าเช่นเรื่องของการขายตั๋วเข้าชมรวมถึงค่าของที่ระลึกซึ่งความจริงแล้วเนี่ยเงินในส่วนนี้ไม่เคยเป็นรายได้หลักของทีมฟุตบอลไทยลีกมานานแล้วนะครับจะมียกเว้นก็เพียงแต่พวกบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด ที่อันนี้รายได้จากการขายตั๋วและของที่ระลึกเนี่ยชัดเจนเป็นหลักสิบล้านบาทในทุกๆเกมทีมอื่นๆเนี่ยมาได้ตั๋วปีอ่ะมีใครบ้างเช่น บี จี เนี่ยขายตั๋วปีได้เมืองทองมีตั๋วปีได้อ่ะมีคนดูที่พอจะคาดเดาได้บ้างในแต่ละเกมท่าเรือฐานแฟนคลับค่อนข้างจะมั่นคงส่วนที่เหลือเนี่ยส่วนใหญ่ก็ตามฟอร์มนะครับฟอร์มดีคนก็มีฟอร์มไม่ดีคนก็หายก็แน่นอนครับการออกมาเรียกร้องสิ่งที่พวกเขาควรจะได้ผมว่าก็เป็นมุมมองที่ถูกต้องนะครับใครจะมองว่าเขาขี้แพ้ชวนตีอะไรก็ช่างแต่ความจริงแล้วเนี่ยเขาแค่ต้องการเรียกร้องสิ่งที่เขาทำและเป็นข้อตกลงที่ยื่นหมูยื่นแมวครับถ้าสโมสรสร้างทีมให้แข็งแกร่งลีกแข็งแกร่งสมาคมก็เอาลีกนี้ไปขายสร้างมูลค่าแล้วก็เอาเงินกลับคืนมาให้กับสโมสรซึ่งไม่ได้ให้คืนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับมันก็มีค่าสิทธิประโยชน์ต่างๆที่สมาคมก็สามารถเอาไปต่อยอดในการสร้างมูลค่าให้กับทีมชาติไทยหรือแม้แต่การทำฟุตบอลเยาวชนต่างๆอย่างที่เราเห็นกันและทุกอย่างที่เห็นกันในวันนี้นะครับเราเห็นกันไหมครับว่าเกมไทยลีกเนี่ยคนดูไม่ได้เต็มสนามแทบจะทุกสัปดาห์นะครับดังนั้นสิ่งที่คุณฮั่นบอกแสดงมุมมองชัดเจนนะครับว่าสมาคมเนี่ยควรต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้เรื่องราวระหว่างกีฬาความ entertain ธุรกิจและก็ฟุตบอลมันเดินหน้าต่อไปได้เรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในไทยเป็นที่แรกนะครับเพราะแม้แต่อังกฤษเคยเจอปัญหานี้นะครับก่อนอังกฤษจะเป็นเบอร์หนึ่งของโลกในเรื่องของค่าลิขสิทธิ์ที่แพงที่สุดเนี่ยเคยมียุคมืดมาแล้วเหมือนกันครับก่อนที่พวกเขาจะหาทางออกร่วมกันนะครับเรียกว่าเป็นการพลิกจากหลังมือเป็นหน้ามือจากมืดกลายเป็นสว่างเลยทีเดียวนะครับพวกเขาทำยังไง ผมมาเล่าให้ฟังนะครับ เอาตัวอย่างมาดูแล้วลองคิดถึงบอลไทยแล้วกัน ยุคมืดของอังกฤษเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงกลางยุค แปดสิบ ครับ เป็นช่วงเวลาที่ฟุตบอลอังกฤษเนี่ยมีปัญหาฮูลิแกนเต็มไปหมดเลยนะครับ ทั่วทุกหย่อมหญ้า ฟุตบอลกลายเป็นพื้นที่ระบายความเครียด คนก็มาตีกันครับ แสดงออกในเรื่องของอันธพาลนะครับ เพราะว่าแฟนบอลเนี่ยต้องยอมรับว่าสมัยก่อนเนี่ยเป็นชนชั้นแรงงานที่โดนกดขี่ทางด้านของการเมืองและก็เศรษฐกิจที่อังกฤษเป็นแบบนั้นครับ ปัญหาการตีกันของฮูลิแกนก็สร้างภาพลักษณ์ที่ย่ำแย่ให้กับวงการฟุตบอลอังกฤษ ไม่มีนักเตะต่างชาติคนไหนอยากจะมาค้าแข้งที่อังกฤษ เพราะห่วงเรื่องความปลอดภัย ดังนั้นเมื่อขาดนักเตะฝีเท้าดีก็เท่ากับความสนุกของเกมฟุตบอลลดลงไปตามระเบียบมันขาดสีสันครับ นั่นหมายความว่าในเมื่อบอลไม่สนุกใครจะอยากดู และนั่นแหละครับคือแนวคิดที่ทำให้เหล่าเจ้าของทีมในพรีเมียร์ลีกเวลานั้นเนี่ยใช้ชื่อว่าดิวิชั่นหนึ่งรวมตัวกันระดมความคิดครับ brainstorm กันเลย ระบบการบริหารสโมสรของหลายทีมเปลี่ยนไปจากเดิมนะครับที่เป็นเศรษฐีท้องถิ่นที่มีใจรักแต่ไม่ได้มีความรู้เรื่องของธุรกิจเกี่ยวกับฟุตบอลอย่างแตกฉาน ก็เริ่มมีการจ้างนักบริหารมืออาชีพเข้ามาทำงานรับหน้าที่ในตำแหน่ง ซี อี โอ ครับซึ่งเป็นคนคอยวางกลยุทธ์ต่างๆทั้งในและนอกสนามไม่ใช่แค่การปรับเปลี่ยนเรื่องของการซื้อนักเตะหรือว่าลงทุนกับโค้ชเพียงอย่างเดียวอีกแล้วครับลีกอังกฤษเริ่มทำการตลาดเชิงรุกครับสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับลีกของตัวเองที่นับวันยิ่งจะมีแต่ถดถอยในตอนนั้นนะครับและจากนั้นพอเริ่มมีการรวมตัวของเหล่ามืออาชีพก็เริ่มจะขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันไม่นานครับแต่ละสโมสรก็มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับเป็นทิศทางเดียวกันด้วยลองเดาดูนะครับว่าพวกเขาเนี่ยมองว่าอะไรคือบ่อเงินบ่อทองสำคัญที่สุดสำหรับทีมฟุตบอลในอังกฤษแน่นอนครับคำตอบคือลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดถ้าทำฟุตบอลให้สนุกและเต็มไปด้วยคุณภาพแถมยังมีการตลาดเป็นตัวชูรสเพื่อเพิ่มความนิยมใครบ้างจะไม่อยากดูครับแต่ละสโมสรทำสำเร็จในการทำให้แฟนบอลเข้าสนามมากขึ้นเกมสนุกมีคุณภาพมากขึ้นแต่ปัญหาคือสมาคมฟุตบอลอังกฤษเนี่ยแบ่งเค้กให้กับสโมสรน้อยเกินไปครับดังนั้นเมื่อแต่ละทีมมองว่าตัวเองมีส่วนสำคัญในการสร้างยุคทองสร้างลีกให้บูมขึ้นมาพวกเขาก็ควรจะมีอำนาจในการต่อรองที่มากขึ้นด้วยเหตุการณ์นี้นำมาซึ่งการเข้าเจรจาเพื่อขอส่วนแบ่งค่าลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดเพิ่มครับก็หวังว่าถ้าได้เงินมามากขึ้นก็จะมีการวางแผนสร้างทีมในระยะยาวได้มากขึ้นและลีกฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ก็จะเกิดขึ้นในอนาคตและมันจะเกิดขึ้นแบบยั่งยืนนะครับไม่เหมือนบ้านเราที่บ่นกันตอนนี้ว่าหาเงินทำทีมวางแผนได้แค่ปีต่อปีและไม่ได้เป็นแค่ในไทยลีกหนึ่งนะครับไทยลีกสองก็เป็นไทยลีกสามเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่นะครับ สามสี่ เดือนคิดกันทีและมันจะยั่งยืนได้ยังไงในระยะยาวตัวแทนของสโมสรก็เลยรวมตัวกันไปครับไปต่อรองกับสมาคมฟุตบอลของอังกฤษเรื่องนี้เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้า เก้าร้อยแปดสิบหก นะครับย้อนไปนี่ สามสิบเจ็ด ปีที่แล้วที่อังกฤษพูดเรื่องของลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดกันแล้วครับแต่บ้านเราวันนี้เนี่ยพูดกันนิดหน่อยเนี่ยก็บอกว่าทะเลาะกันตีกันทั้งที่จริงๆเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ที่สโมสรควรจะได้นะครับหลายสโมสรเนี่ยต้องการส่วนแบ่งรายได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากค่าลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์แล้วก็สิทธิ์ขาดอำนาจในการโหวตลงความเห็นต่างๆของตัวเองไม่อย่างนั้นเนี่ยพวกเขาจะแยกออกไปตั้งลีกใหม่ครับสุดท้ายสมาคมฟุตบอลของอังกฤษก็ยอมครับแต่แค่นั้นยังไม่สาแก่ใจกับสโมสรฟุตบอลของอังกฤษเพราะว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด หลังจากนั้นอีกสองปีครับพวกเขายื่นข้อเสนอใหม่อีกครับให้กับสมาคมฟุตบอลของอังกฤษบอกว่าขอส่วนแบ่งค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดเพิ่มเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่งั้นจะแยกออกไปตั้งลีกใหม่ซึ่งทางสมาคมฟุตบอลของอังกฤษก็ยอมอีกโอ้โหจากห้าสิบส่วนแบ่งกันเป็นเจ็ดสิบห้าทำไมสมาคมฟุตบอลอังกฤษถึงต้องยอมครับเพราะตอนนั้นเนี่ยมูลค่าบอลอังกฤษมันสูงมากเลยครับสมาคมฟุตบอลของอังกฤษเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากมายก็ได้เงินหลายล้านปอนด์เข้ากระเป๋าแบบสบายๆแต่ด้วยเงินจำนวนมหาศาลนี่แหละครับทำให้สโมสรยักษ์ใหญ่หันมาฉุกคิดว่าทำไมต้องมาเสียเวลาต่อรองแบ่งเงินกับสมาคมฟุตบอลของอังกฤษด้วยในเมื่อทีมสามารถหาเงินด้วยตัวเองได้ถ้าเกิดว่าออกมาตั้งลีกเองแล้วต่อรองค่าลิขสิทธิ์ด้วยตัวเองรับเงินทั้งหมดจะไม่ดีกว่าเหรออีกหนึ่งประเด็นครับที่ทำให้สโมสรในลีกสูงสุดอย่างเช่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลเอเวอร์ตันและก็อาร์เซนอลในตอนนั้นนะครับต้องการแยกลีกก็เพราะว่าพวกเขาต้องการอำนาจในการบริหารลีกด้วยตัวเองครับเบื่อที่จะต้องมาต่อรองกับสมาคมฟุตบอลของอังกฤษถ้าเกิดว่าแยกลีกมาบริหารกันเองเรื่องยุ่งยากพวกนี้ก็จะหมดไปเพราะว่าในช่วงเวลานั้นนะครับสโมสรฟุตบอลหลายทีมเนี่ยมีนักธุรกิจมาบริหารพวกเขารู้เรื่องของธุรกิจมากพอและก็มั่นใจว่าต่อให้แยกลีกออกมาพวกเขาไม่ทำพังแน่และที่สำคัญนะครับฟุตบอลอังกฤษเนี่ยมีมูลค่าสูงขนาดนี้ก็เพราะสโมสรเป็นแกนหลักในการผลักดันมาตลอดปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับห้าสโมสรใหญ่ของอังกฤษที่ถูกเรียกว่า Big Five ในเวลานั้นนะครับคือแมนยูลิเวอร์พูลเอเวอร์ตันอาร์เซนอลและก็สเปอร์ได้ไปเจรจากับช่องโทรทัศน์ว่าพวกเขาเนี่ยมีความคิดที่จะแยกออกมาตั้งลีกของตัวเองโดยตัดความสัมพันธ์จากสมาคมฟุตบอลของอังกฤษไม่รับความช่วยเหลือทางการเงินตั้งลีกมาและบริหารกันเองนอกจากนี้ครับห้าสโมสรนี้ยังเสนอไอเดียด้วยว่าพวกเขาควรได้รับส่วนแบ่งค่าลิขสิทธิ์เยอะกว่าทีมอื่นในพรีเมียร์ลีกและได้ถ่ายทอดสดในช่วงเวลาที่ดีกว่าสโมสรอื่นเพราะพวกเขาเป็นตัวชูโรงของลีกทีมลุ้นแชมป์ผลงานดีมีผู้ชมอยากดูก็ควรได้อะไรที่มากกว่าพูดง่ายๆนะครับในเมื่อเป็นตัวเอกเป็นคนขับเคลื่อนลีกลงทุนกับทีมฟุตบอลมากกว่าก็ควรได้รับผลประโยชน์ตอบแทนมากกว่าทีมท้ายตารางที่สถานการณ์บนลีกสูงสุดเนี่ยก็ยังไม่แน่นอนในแต่ละฤดูกาลมีการเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตากันตลอดสุดท้ายครับสโมสรชั้นนำของดิวิชั่นหนึ่งณขณะนั้นตัดสินใจตั้งหน่วยงานที่ชื่อว่า พรีเมียร์ลีกขึ้นมาครับก่อนจะจัดการประมูลลิขสิทธิ์ค่าถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ของลีกนี่แหละครับซึ่งเป็นช่อง Sky Sports ในปัจจุบันชนะไปด้วยการทุ่มสัญญา สามร้อยสี่ ล้านปอนด์หรือว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทในตอนนั้นนะครับด้วยระยะเวลา ห้า ปีเมื่อมีทั้งลีกมีทั้งค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยรออยู่ทำให้ในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง สโมสรจากลีกสูงสุดของอังกฤษมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ทีมนะครับประกาศลาออกจากระบบฟุตบอลลีกของสมาคมฟุตบอลอังกฤษและย้ายมาเล่นในลีกของตัวเองครับซึ่งกลายเป็นเหตุการณ์รีแบรนด์ลีกสูงสุดของประเทศใหม่จากดิวิชั่นหนึ่งกลายเป็นพรีเมียร์ลีกจนถึงณปัจจุบันที่มีการบริหารงานแยกออกมาจากสมาคมฟุตบอลของอังกฤษครับจนถึงณปัจจุบันด้วยนะครับซึ่งพรีเมียร์ลีกเนี่ยยังเป็นอิสระจากฟุตบอลอังกฤษอยู่โดยมีการบริหารร่วมกันระหว่าง ยี่สิบ สโมสรครับมีอำนาจในการโหวตตัดสินใจการดำเนินการภายในลีกของตัวเองไม่ต้องผ่านสมาคมฟุตบอลของอังกฤษซึ่งการทำงานร่วมกันระหว่างพรีเมียร์ลีกกับสมาคมเป็นในรูปแบบของพันธมิตรทางฟุตบอลเท่านั้นครับสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นทุกคนต่างรู้ดีครับพรีเมียร์ลีกมีค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดที่สูงขึ้นทุกปีเมื่อมีเงินมากขึ้นก็ซื้อนักเตะเสริมทัพลงทุนในส่วนต่างๆในระยะยาวได้สำเร็จและสุดท้ายครับพรีเมียร์ลีกก็กลายเป็นลีกฟุตบอลที่ครอบครองตลาดใหญ่ของโลกได้สำเร็จทุกวันนี้นะครับจากข้อมูลหลังสุดที่เปิดเผยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็พบว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยขายลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดได้ถึง หนึ่งหมื่น ล้านปอนด์หรือว่าราวๆ สี่แสนล้านบาทนะครับและแน่นอนว่าเงินจำนวนนี้เพิ่มขึ้นทุกปีโดยที่ไม่มีทีท่าว่าจะลดลงเพราะพวกเขาบริหารจนกระแสจุดติดแล้วครับทุกอย่างก็เดินไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งทุกวันนี้พรีเมียร์ลีกกลายเป็นลีกที่มีรายได้ทิ้งห่างจากลีกอื่นๆไม่เห็นฝุ่นเลยล่ะครับและเหนือสิ่งอื่นใดพวกเขาก็แจกจ่ายเงินพวกนี้ไปยังแต่ละสโมสรที่แข่งขันอย่างเท่าเทียมมีเยอะก็แบ่งกันเยอะยกตัวอย่างเช่นทีมที่เพิ่งจะขึ้นมาจากเดอะแชมเปี้ยนชิพมาสู่พรีเมียร์ลีกพวกเขาเนี่ยนะครับจะได้รับการการันตีรายได้มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์หรือว่าราวๆ หกพัน ล้านบาทคือพอมันขึ้นจากแชมเปี้ยนชิพมาสู่พรีเมียร์ลีกเนี่ยมันเหมือนขึ้นจากนรกมาสู่สวรรค์เลยนะครับมันต่างกันชัดเจนมากเม็ดเงินในการลงทุนฐานแฟนคลับก็เพิ่มมากขึ้นเพราะว่ามีโอกาสเจอกับทีมใหญ่และก็มีเงินในการไปซื้อนักเตะมาเสริมทัพด้วยถึงแม้ว่าจะยังสู้กับทีมใหญ่ที่ยั่งยืนไม่ได้แต่ก็เห็นบางทีมที่สามารถยืนหยัดแล้วก็ต่อสู้อยู่บ้าง สองถึงสาม ฤดูกาลร่วงลงไปเดี๋ยวก็กลับขึ้นมาใหม่นะครับไม่มีสโมสรล้มหายตายจากติดเงินติดหนี้เหมือนบ้านเราดังนั้นครับเมื่อมีส่วนแบ่งรายได้ก้อนโตรออยู่ข้างหน้าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกจึงเตะกันไฟแลบได้ใจแฟนบอลทั่วโลกครับกลายเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กันและกันส่งเสริมซึ่งกันและกันทั้งจากลีกสู่สโมสรจากสโมสรไปสู่ลีกในท้ายที่สุดและแน่นอนครับเมื่อลีกมันดี มันก็ส่งผลไปสู่ทีมชาติอังกฤษ ถึงแม้ว่าช่วงหนึ่งจะมีการถกเถียงกันนะครับว่านักเตะซูเปอร์สตาร์ในอังกฤษมันเยอะแยะมากมายทำให้ไม่มีโอกาสให้นักเตะท้องถิ่นได้เติบโต แต่วันนี้ครับอังกฤษก็กลับมาเข้าสู่ร่องสู่รอยของการเป็นทีมลูกหนังที่ถือว่าเป็นทีมขวัญใจมหาชนทั่วโลกอยู่ดี เพราะว่ากระแสของบอลลีกมันได้ครับ ต่อให้ทีมสิงโตคำรามไม่ประสบความสำเร็จในรายการเมเจอร์ อาจจะถูกกลด่าของคนในอังกฤษบ้าง แต่สุดท้ายแฟนบอลทั่วโลกก็ยังดูพวกเขาอยู่ดีครับ เอาเป็นว่านี่คือเรื่องราวตัวอย่างเป็น case study นะครับ มันคงไม่เหมือนกันระหว่างไทยกับอังกฤษ เพราะว่าด้วยบริบทของฟุตบอล โดยธรรมชาติ เศรษฐกิจนะครับ การเมือง แล้วก็เรื่องของรายได้ของประชากร มันเทียบกับบ้านเราไม่ได้ แต่ณวันนี้นะครับ ถ้าเราจะตั้งไข่กันจากที่เราเคยเดินมาถูกทางแล้ว แต่วันนี้ทำไมมันเหมือนถอยหลังลงไป มันต้องกลับมาทบทวนร่วมกันนะครับ และก็ต้องเปิดใจรับฟังด้วยนะครับ ทั้งองค์กรอย่างสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ผู้ดูแลสิทธิประโยชน์อย่างแพลน บี รวมถึงบริษัทไทยลีกด้วยนะครับ และก็หลายสโมสรด้วย ที่ต้องออกมาต่อสู้และเรียกร้องสิทธิที่ตัวเองควรจะได้นะครับ ก่อนหน้านี้มันเคยต่อสู้กันมาแล้วช่วงหนึ่งนะครับ ในยุคที่ คุณวรวีเป็นนายก อ่ะถ้าใครจำกันได้นะครับ คุณเดวิดชิดชอบเป็นหัวหอกในการที่จะโหโต้ตอบเรื่องนี้เลยนะครับ สอบถามค่าลิขสิทธิ์ทำไมมันได้น้อยนู่นนั่น แต่วันนี้กลายว่าเรื่องพวกนี้กลับไม่ออกมาพูดกันนะครับ วันนี้ต้องกล้าที่จะออกมาพูดนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการสนับสนุนผลักดันกันมาก็จริง แต่ถ้ามันไปต่อไม่ได้ ผมเชื่อนะครับ ว่าสุดท้ายเนี่ยไม่ได้เกิดประโยชน์กับส่วนรวมครับ เพราะสุดท้ายฟุตบอลเตะด้วยกันต้องไปด้วยกันทั้งหมดครับ คุณจะพัฒนาทีมเดียวก็เป็นไปไม่ได้ ต้องจูงมือและไปให้ได้ทั้งหมดนะครับ และหวังว่าทีมใหญ่จะช่วยทีมเล็กประคับประคองให้ดีขึ้น แล้วลีกรองก็จะดีขึ้นมาเรื่อยๆด้วย นี่เป็นแค่แนวทางแล้วก็ case study ที่ผมเอามาเล่าให้ฟังนะครับ ไม่ได้เหมือนกันอย่าดราม่ากัน แต่เอาเป็นว่านี่คือข้อเท็จจริงที่น่าสนใจ และถูกหยิบยกมาพูดคุยในคลิปนี้นะครับ ทั้งหมดนี้คิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้นะครับ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกันได้เลยในช่องทาง YouTube Think Curve คิดไซด์โค้ง Facebook กดไลค์กดแชร์มาเห็นคอนเทนต์ของเราแล้วก็เว็บไซต์นะครับ think curve dot co ส่วน TikTok นะครับกดตามเข้ามาเลยนะครับ Think Curve คิดไซด์โค้งนะครับก็จะมีคลิปแบบนี้ไปเสิร์ฟให้คุณในช่องทางที่คุณสะดวกอีกหนึ่งช่องทางเหมือนกัน สินค้าโกหมึกนะครับสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยตรงนี้นะครับใครอยากลองชิมฟรีก็มี gift set แจกให้สัปดาห์ละสองเซตนะครับซื้อสองร้อยบาทก็ลดเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ช่องทางนี้ช่องทางเดียวนะครับเจอใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ